ท่านสาธุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาลูกหลานที่รักวันนี้ก็ขอมาพบกันทั้งเรื่องของมโหสถเป็นอนว่าวันที่แล้วมาจบลงตอนที่พระเจ้าวิเทหราชมาพบนาวุทมพรบนตนบ้นมะเดื่อแล้วก็ให้ราชเจอพระราชบุรุษคือมหาเล็กไปถามคำมราชบจรุษก็ได้แก่ข้าราชกา,าาการ แ่ล่าจะไปถามนางจะได้ถามนางว่าแม่จา๋าแม่บาสงุงได้จีหัวอยากจะทราบว่าแม่จะมาอยู่มีคู่ครองแนละ้วหรือยังจะ๊ะนี่เขาสงสัยนะพระราชาทรงมีความเมพระองค์มีทศพัณ์ได้จะทำเป็นอย่างดีเมื่อเปะปลาเออาไวยวยวัยหนผู้หญิงที่สวยๆเั้งใหญ่จะได้ก็เอามาได้เฉย ไปคดไปโกงเขาอย่างนั้นีิสัยของราชาที่ดีไม่มีนายน,นี่ตอบว่ามีแล้วเจ้าค่ะแต่เขาทอดทิ้งใชนทอดทิ้งฉันไว้บนที่นี้แล้วก็นามาสะล้อมไว้ขั้นดูสิจ้ะดูสิว่าข้างล่างมีทั้งน้ำโพงดอลแล้วก็น้ำน้าไม่ไผ่ ฉันลงไม่ได้แล้วก็ก็หนีไปราชบุรุษคือเาตการพุ่นั้นก็กราบประทูลให้พระราชาทรงทราบตามที่นามบอกสมหรับพระเจ้าวิเทหราชมดว่าธรรมดาของที่ไม่มีเจ้าของย่อมตกเป็นของหลวงจะรับสั่งให้ราชบุรุษไปขนน้ำออก เอื่อน้ําที่จะปิ่นคิดโคตระประสาไหวนเอาออกจนหมดแล้วก็สั่งให้ช่างให้สายช้างหลวงที่พระองค์ทรงประทับอยู่ไปรับนางนางก็ลงมาจากต้นมะเดือ่อแล้วให้นางขึ้นบนหลังช้างที่พระราชาอนุญาตให้นั่งข้างเกียงกับพระองค์นางยิงกลาบทุนถามว่าขอเดชะ ถาบารมีปกก้าปกกระหมอ่อมพระองค์จาทรงพาหม่อมฉันไปด้างไหนเพคะราชาทรงบอกว่าสามีของเธอทอดทิ้งแล้วใช่ไหมพระนางก็ตอบว่าใช่เพคะราชาทรงรับนางเข้าสู่พระราชวังและก็วิเ,เอสกเป็นเออักเมศสีนางพอนางจะพอใจไหม ฉันบอกว่าที่ฉันนําเธอมาเนี้ยฉันย่อสู่เข้าสู่พระราชวังฉันยังไม่มีเมียฉันได้ยกย่องเธอเป็นเอ,อัครมเหสีเธอพอใจไหมนางกระกรุตกะกราบทุนว่าเป็นเบื้องหาคุณนาที่คุณกระหม่อมฉันพเจาค่า,าซึ่งเบื้อหาอะไรเปรียบเทียบไม่ได้แล้วเมื่อนางกราบทุลไปที่พอพระทัยแล้วพระราชพระราชา เยืน่นนำนางเข้าสู่พระราชนิเวศาจก,การณเศษใใ้้เป็นเอกอัคารมเหสีนางเป็นที่โปรดปรายเขาไม่เจ้าวิทยหราชมากเพราะได้การรับการศึกษามาดีทั้งด้านความรู้ทั้งด้านความประพฤติรอบร่างของ,งามเนื่องจากหน้าที่เขาปัญญาที่ดีปัญญาที่ดีเนี่ยเขาปฏิบัติยังไงเนาะ <c oughs> หลักนะการการพัญญาที่ดีนี่เขาปฏิบัติกันยังไงลูกหลานที่รักต้องศึกษานะการเะีเป็นสามีปัญญากันไม่ใช่ศักดิ์ศรบรักเขากล่าวว่าอย่างนี้ตื่นก่อนนอนที่หลังฟังรับใช้พระราชารู้พัญญาที่ดีตื่นก่อนนะ เวลาตื่นก็ตื่นก่อนเพื่อทำกิจการงานทำครัวทำงานบ้านเพื่อสามีและเพื่อตัวเวลาก็นอนที่หลังจัดของใช้ของหาอะไสิ่งที่มีความจําเป็นและเวลาที่สามีจะนอนและจะตื่นแล้วค่อยฟังว่าสามีต้องการอะไรถ้าไม่เกินนีสายที่าจะทําได้เราให้ความสะดวกทุกอย่าง <c oughs> อันนี้เป็นหลักการสัส้นๆของคนที่เป็นพัญญากับสามีที่มีความรักกันเราจะกล่าวต่อไปว่านับตั้งแต่ได้เอกครมเมสีมาแล้วนางเอาอินทรนับตั้งแต่ที่พระราชาแต่งตั้งให้นางเป็นเอกครมเหสีนางจึงมีชื่อตามที่ประชาชนตั้งให้ว่า น,นางอุทุมเทวีอุทุมพรเทวีทว่ทานนี้เพราะว่านางพระราชาได้นางมาจากตน้นมะเดือ่อคำว่าอุทุมพรนี้ก็คือตอน้นมะเดือ่อต่อมาวันหนึ่งราชบรุษได้ให้ชาวบ,บ้านมาทำการแข้วถางทางเสด็จพระราชดำเนินที่พระราชาจะเสด็จไปสวนหลวง โดยให้ค่าจ้างแรงงานตามสมควเขาจ้างสิบคนเขาก็ให้ค่าจ้างสิบคนจ้างยี่สิบคนเขาก็ให้ค่าจ้างทุกคนยี่สิบคนคงไม่มีผีมาสมัยนี้สมัยนี้จ้างสิบคนเวลารับเงินสามสิบคนเพราะผีมาช่วยรับอันนี้หลวงปู่เคยเห็นเวลาเขาจ้างทํางานเนี่ยเขาจ้างมาไม่กี่คน เวลารับเงินจริงๆไม่รู้ว่าชื่อใครมันมาผสมมาเสอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาไม่ใช่ของใหม่มันเป็นของเก่าแต่ว่าคนที่มาถางถางนนั้ปรากฏว่าในมีในปิงคุตระซึ่งเป็นสามีผีเขานางมาทํางานอยู่ด้วยที่เราสามีผีเขาใายยกให้เป็นเมียแล้วก็ไม่ยอมร่วมรักไม่มีความปรารถนาเมียเป็นนอนด้วยคนนี้ ตื่นเตียงเมียขึ้นเตียงผัวก,ก็ลงจากเตียงพอเมียลงมาหางล่างให้ผัวก,ก็มือขึ้นเตียงเป็ <c oughs> นอันวันเล่นเอาเธอกันแบบนี้คนทั้งสวยทั้งดีแต่ว่าคนที่มีสริคนดีคนชั่วยอยู่ด้วยกันไม่ได้ขณะที่ในปิงคุตระกำลังทำงานขครเขม้นอยากรังถือจอบก้มหน้าก้มตาถางทาง,ทาง พระยาดิมีอย่างนั้นพระราชาสมบัติเปพระาราชรถที่นั่งกับพระนางอุมพรราชเทวีได้เสด็จออกจากพระนคร,นรนานมาถึงที่ในปิงคุตระทำงานอยู่พระนางอุทมพรราชเทวีได้ทอดพระเนตรเห็นในปิงคุตระคนกาและกนีกกำลังทำงานอยู่ข้างทาง เจ้นยทรงเล่มิว่าพุโทโธเอ๋ยคนกาไดกินนีแค่ไม่มีวุณวาสนาจะได้ครอสิริมงคลเสียเลยแคะพระนางก็ทรงบัศนคสวนคาสม่ทรงบสวนก็คือหัวเราะพระาชาได้ทอดระเนธเห็นมเหสีทรงบศสวนเช่นนั้นก็กริว้วโกรธถามว่านี่เธอหัเราอะไร เธอเลาอเยาะฉันยางนเหรือ่ันนานยนี่ในกราบทูลว่าข้าแต่ทูลก็ะหม่อมแก้วชายที่กําลังทํางานอยู่ข้างทางโน้นยังไงได้ไปเจ้าค่ะที่เป็นสามีของหม่อมฉันซึ่งเขาได้เอาน้ามาสะล้อมต้นมะเดือ่อขณะที่หม่อมฉันอยู่บนต้นมะเดื่อแล้วก็หนีไปเพราะว่าเขาเป็นสามีแต่ในน้ม ว่าพ่อยกปมฉันให้เข้าใกล้ก็ไม่ได้ถูกตัวก็ไม่ได้มอมฉันเห็นเขาเข้าจะมาคิดในใจว่าอนิจจาคนกาเลจนมีเจ้าไม่มีบุญวาสนาบรารมีที่จะได้ครองสิริเสเลยสิริก็คือมิ่งขวัญมอมฉันนึกขันในใจอย่างนี้พระเจ้าค่ะจึงอดเม่นได้ที่จะวะระขึ้นมา ขอพระองค์จงพระเจ้ทานอภัยกระมองฉันโดยเถิดสิคะพระราชาไม่ทรงเชื่อจนตัดกลิวว่าเธอพูดปดเธอนี่พูดปดต้องเห็นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอื่นจากนี้ให้บอกมาตรงๆนะถ้าไม่เช่นนั้นฉชนนี้ยฆ่าเธอทีนี่แหละ <c oughs> นี่คอมันไม่ดีเลหลานที่รักเลย แต่แ้กก็ชักไว้แสงดาบออกมาทำจากฝักไม้จากฟาดฝันไม้สีให้ขาดสะบั้นลงไปเดี๋ยวนั้นนีด่ดูดหมเรื่องความรักก็ความรักเรื่องความโกรธก็ความโกรธโกรธนิดเดียวไปก็ขาด <c oughs> วันนี้ต้องขออภยัยท่านฟังคอไม่ดีมากไม้สีทรงกรธพระอธิยา จนพร,วร,ร,ะ,ระวรกายสักพระวรกายสันเท่ากราบทูลว่าโอ๋นอก็ถูลพระพทธเจหม่อมแก้วยาเพิ่งพระยาทรงประงงหารชีวิตขหม่อมฉันเช่นเลยขอได้โปรดถ,ถามบัณฑิตดูก่อนเถิดเจ้าข้าพระราชาทรงยั่งพระไทยไว้จนินได้แต่ถามเสนกหมัดว่าท่านอาจารย์ท่านอาจารย์เสนก ท่านเชื่อคำพูดไม่เห็นสีของฉันไหมอืมไปถามว่าคนอิจฉาดี่จะยาแบบนั้งเข้าเนี่ยก็จะเชื่อใรครคนแบบนี้ยิ่งถามยิ่งให้โทษเขาเรียกกันว่าไอ้เท่าสรารพัดพิษมันมีพิษมากถ้าอาจารย์เสียนกยังกลาบทูลว่าขอเนชใต้ฝ่าละอองธุลีประบาทปกราบปกหม,ม่อม ข้าพระพุทธเจ้าไม่เชื่อพระเจ้าค่ะดูสิเห็นไหมบัณฑิตทั้นดีนี่ไม่มีใครจะดีละเขาต้องดีแต่คนเดียวแต่ใครดีขึ้นมาต้องตั้งหน้าอิจฉาศิษยาจะทำลายมันให้พินาศไปคนจังไรประเภทนี้ท่านได้มาเป็นผู้นําของประเทศใดประเทศนั้นก็บรรลัยเล่าเรื่องของเขาต่อไปข้าพระพุทธเจ้าไม่เชื่อ คงไม่มีชายใดที่ยังโง่พอที่จะทอดทิ้งสตรีซึ่งมีความงามอย่างนี้ไม่ได้เช่นบรรนางนี้พระเจา้าค่ะบรรนางอุทมพรได้สนับอย่างนั้นก็ยิ่งกลัวพระราชอธิยาหนักยิ่งขึ้นอีกพ้าพักซีดเพื่อลดงทันทีซบประพักลงบนพระหัตและก็ทรงพระเสื่อื่นทรงกันแสงก็ร้องไห้ พระราชาก็นำมิว่าควรจะถามมโหสถเป็นิตีีคนหนึง่งเพราะว่าอีตาเสนกกับคนทั้งสีนี้เชื่อถือไม่ได้มันชอบอิจฉาที่สิยาพระองค์ก็สรงนิ่งไว้ในใจเชื่อแล้วไม่ชเชื่อเาเฉยในฐานะของพระราชาอย่าทำอะไรเอะอะว่นวายไปไม่สมควร แล้วพระองค์ยินดีหันม,ม่พักไปถามอาถามมโหสถทึ่เฝ้าอยู่ได้จัดถามว่าดูก่อนมโหสถบัณฑิตสตรีที่มีรูปงามสมบูรณ์บริมันญากจ,จะมีบ้างไหมทีุ่รุษไม่พึงปรารถนามโหสดบัณฑิตยินดีกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐข้าพระองค์เชื่อว่ามีพระพุทธเจ้า <c oughs> <c oughs> เพราว่าบรุษผู้ไม่มีวาสนาบารมีเป็นกาและกินณีแต่สตรีเป็นผู้มีเมี่งขวัญสิริกับกาแกิณนนีอยู่ด้วยกันไม่ได้พระเจ้าค่ะเพราะว่าความเป็นอยู่วาสนาบารมีมันไกลแสในไกลกันเช่นฟ้ากับดินพระวธเดียวค่ะแม่จัดกราบทูลแจ่มชัดราชาสรงสนันบ์คำกราบทูลของมโหสถบัณฑิตอย่างนั้น ก็ทรงทราบเหตุการณเป็นอย่างดีแล้วก็ทรงเห็นด้วยกับถ้อยคำของมโหสถบัณฑิตที่นี่หายพิโรธหายกโกรธทันทีหันมาปลอบเอกอักครมเหสีเชยพระพักขอนางคือว่าเชยคางเอาเอาหน้านางนั้นเอาให้นางเห็นหน,น,น,น้าขึ้นมาและก็ทรงดัดว่านี่น้องรักย่าร้องไห้ไปเลย แต่ความจริงเมื่อกีใ้ในพี่ลองใจน้องเท่านั้นนะอยากจะรู้ความจริงแล้วก็อยากจะรู้ปัญญาของมัณนดิตทั้งสองฝ่ายด้วยให้อภัยพี่เถิดพี่เชื่อแล้วว่าน้องทูลพี่นั้นเป็นความจริงการที่ชักดาบอยกฆ่าการแยกฆ่าคนได้ไง่ายโดยไม่มีเหตุผลและไม่มีสมบัติประราชาทั้งหลายก็เป็นอนุว่า อน,นาวธมพรราชเทวีก็ดีประไทยกราบทูลถวายบังคมลงบนพระเพลาคือบนตักสมประราชาทรงยินดีที่มโหสถกราบทูลให้สิ้นสงสยัยยังได้ตัดว่าดูก่อนมโหสถมณิตวันนี้ถ้าไม่ได้เจ้าเราก็จะต้องเสียมจากหญิงแก้ว เรารักนะที่เรามีความรักกับดวงใจแน่เสีแล้วเราได้ชีวิตของนางไว้เพราะอาศัยเจ้าแอบราชาก็ทรงพระยาทายเงินให้แก่มโหสถหนึ่งแสนกหหน็หาบันละเรือแสนดำเึงเป็นรางวัล้าการอย่างนี้ไม่เกิดขึ้นไอ้ความอิจฉาทีสยาของอาจารย์นาสีก็มีมากขึ้นลูกหลานที่รักดูดูกันต่อไป ฟังเั้นต่อไปยิ่งมโมโหสดได้รางวัลมากไม่รับการชมเชยมากเจ้าสี่เท่าสารพัดพิษมันก็คิดสิสยยต่อไปนี่คนจังไรไม่ดีเป็นอย่างนี้นะเมื่อวนางอทมพรจยนัง,มง,งนมว่ามโหสถบัณฑิตมีบุญคุณแก่นางมากที่กราบุูนให้พระรจชสามมีได้ทรงทราบและเชื่อถือเพื่อจะทดแทนบุญคุณของมโหสถ ที่มีตนนางที่นี่กราบทูลกับพระราชสวาม,มีว่าข้าแต่ทูลกระหมอมแก้วข้าประมาทได้ชีวิตขมโหได้ชีวิตมันได้าพราะมะโหสถบัณฑิตนับว่ามโหสถบัณฑิตได้ทําคุณงามความดีไว้แก่ข้าพระพุทธเจ้ามากเพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณอันนี้ข้าประมาทขอพระราชทานพรต่อจากพระองค์ คือขอพระองค์ได้ทรงแต่งตั้งมโหสถบัณฑิตไว้ในตำแหน่งน้องชายของข้าพระบระบาทด้วยเถิดพระเจ้าค่ะพระเจ้าวิเทหราชทรงจึงทรง,งพระเยทานพรกันนางว่าถ้าน้องต้องการเช่นนั้นพี่ก็ขอให้พรกับเธอขอให้เธอจึงคิดว่ามโหสถบัณฑิตเป็นน้องชายของเธอนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พระนาวทมพรนกเทีวีมีพระไทยกราบถวายมังกราบถรายบังโคนที่พระเปลาเจ้นี้กล่าวว่าข้าแต่พระองค์พู้บระเสิ็นมาตั้นแต่บัดนี้ไป็นไปข้าพระองค์จะไปบริโภคของที่มีรสอร่อยจะต้องมีบริโภคร่วมกันกับน้องชายด้วยหมายความว่ามีของกินแบบไหน น้องชายก็โปรดได้กินด้วยแต่ขอได้โปรดเปิดโอกาสให้ส่งของที่มีรสเลิศให้แก่น้องชายได้ทุกเวลาคือในพระราชวังเนี่ยใครจะไปไหนไปไหนให้อะไรกันเนี่ยมันเป็นตามธรรมเนียมถ้าไม่รับโอกาสนนั้ถ้าไม่รับพระรมราชานิญาตเข้าออกไม่ได้ต้องพระราชานิยาตพระราชาก็ท่งอนิยาตตามความประสงค์ขบมนาทุปกประกัน แลืต่อไปเรื่องนี้ก็จบไปจบเรื่องนั้นก็มาเรื่องใหม่ต่อไปเรื่องแก้ปัญหากันไม่มีมเรื่องไม่มีสิ้นสุดมาวันหนึ่งพระเจ้าวิเทหาราชทรงเสวยพระกยญาหารเสร็จแล้วพระเดจพระดำเนินพระราชดำเนินประวงังพื้นยาวของประศัตรทอดพระเนตรออกไปภายนอก เห็นแพะกับสุนัขแสดงความสนิทสนมกันในฐานะที่เป็นเพื่อนก็แปลกประไทยเพราะว่าสตัตว์ตังสองนี้ตามปกติมันเป็นศัตรูกันแต่ว่าทำไมนอจึงมาอยู่ด้วยกันได้อย่าสนิทสนมคิดจะนำเรื่องนี้ไปถามบัณฑิตในวันพรุ่งนี้คำว่าบัณฑิตหมายความเสนนกเป็นต้นเสนนกโุจักเทวินทะ อะไรพวกนี้นะน้วก็มโหสถแล้วพระองค์ในวันลงขึ้นพระองค์ก็สเสด็จเสด็จออกขอโทษเมื่อคิดดังนี้แล้วพระองค์ก็สเสด็จเข้าประสาทเป็เล่าเรื่องแพ้กับสุนัขเสด็จถึงกันได้อย่างไรเขาวอาอย่างนั้นนะให้ท่านบุ้อา,ากกนได้ทราบไปก่อนเรื่องนี้มีอยู่ว่าแพะนี่นสีเขาวกอย่างนั้นนะ แพะไปกินหญ้าที่โรงช้างทวกคนเลี้ยงช้างไล่ตีตนหลังแอน่นมล้ก็นหนีไปนอนที่ข้างเรือนตรงกันข้ามกับพระเจวงังเมื่อวันเดียวกันนั้นสุนัขเลยแอบเข้าไปในห้องในห้องครึ่งของพ่กครัวไอ้ห้องครึ่งก็คือครัวเนี่ยเมื่อพวกครัวเผลอก็ลักเอาเนื้อกับปลามากิน จากถ้วยชามที่ใส่เนื้อกับปลาหลน่นแล้กวก็ลักเนื้อมากินลักปลามากินจนถ้วยชามที่ใส่เนื้อนั้นหล่นลงไปพวกพ่อครัวที่อินข้าวจึงเปิดป,ประตูเข้าไปดูเห็นเจ้าสุนัขมันะำนมอยเนื้อขมลยปลาก็ไล่ตีสุนัขร,ร้องเมื่อเจ้าสุนัขเจ้าสุนัขร้องหนีออกไปพ่อครัวก็ไล่ตีไปจนหลังแอนเนียเหมือนกัน หรือว่าเจ้าแพ้เจ้าแพะก็แอนเจ้าสุนัขก็แอนสุนักหน,น,กนีไปในที่ที่แพ้นอนแพ้เห็นสุนักหลังแอนมาจึงถามว่าเพื่อนเป็นอะไรไปเลยที่เ้วิ่งหลังแอบมาหรือว่าปวดทอ้องเขาคุยกันได้นะความจริงสัตว์สมัยนั้นอายุมากคุยกันได้สุนัขจึงถามแพ้บางว่านี่ก็เพื่อนล่ะ ป็นอะไรไปทีนี้มันนอนสมหลังแอ้มอมือนกับเราถ้าสอนยับอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นซึ่งกันและกันเข้าแบบหัวอกกันเดียวกันนะก็าบอกต่างคนต่างหัวอกกันเดียวกันน่มันแบบขโมยเขาเหมือนกันนี่แล้วก็ถูกเขาตีมามันก็ไม่ไหวก็เลยว่าทนไม่ไหวแล้วเมื่อต่างคนต่างมีโทษมีทุกข์กันเดียวกันมีความไม่สบายใจเหมือนกัน ต่างคนต่างก็คิดว่าเรานี่เป็นมิตรกันดีกว่าเพราะเราเป็นนักขโมยเหมือนกันแพาย์จะไดถามคุณนักว่าเพื่อนยังจะไปลงทัยอีกไหมเค้าคุณนัก็บอกว่าไม่ไหวเพื่อนเอ้ยเห็นม่ไม่ไปแล้วละเพื่อนเดือดเขนไปชีวิตของเราดับแน่ก็สําหรับเพื่อนเรายังจะไปลงช่าอีกไหมแพทย์ก็บอกว่าเพื่อน แทงก็ไม่ไปเหมือนกันคืนไปเท่านี้คงหลังไม่แอนหรอกหน้าครูจะตายแน่อีตาควานช้างือคนจัดการกับเราแน่เป็นนั้นว่าทั้งสองสัตว์ก็มีการตัดสินใจว่ายังไงยังไงก็จะไม่ยอมไปที่นั่นกันแน่เป็นนั้นว่าสองสัตว์ตัวสัก็ว่าทำอย่างไรจรึงจะได้อาหารมากิน แพ้ปีปัญญามากกว่าทจ่นี่บอกว่าเอาความเห็นว่าเอาอย่างนี้เห็นนะขาอเพื่อรักเราต้องสองมาช่วยกันข้าคิดอุม,มาได้แล้วเจ้าสุนักขยันขยอถามว่านี่นี่เพื่อนเพื่อนแกคิดอะไรได้รีบบอกมาเราเร็วนะข้ามันหิวจริงๆนะ่ะเจ้าพระก็บอกว่านักตัณบ,บัดนี้เป็นต้นไป เจ้าจงไปอยู่ที่โรงช้างคนเลี้ยงช้างคงไม่สงสัยเพราะว่าเจ้าไม่กินยาแล้วเจ้าก็เอายญ้ามาให้ข้ากินสวนข้าจะไปที่โรงครัวเพราะพวกจะลโรงครัวเขาก็ไม่สงสัยไม่รังเกียจเพราะข้าไม่กินเนื้อเมื่อพ่อโคครวบเหลือข้าก็จะขโมยเนื้อมาให้เจ้าอุบายอย่างนี้จะเห็นด้วยไหมนี่ เขาตั้งพักขโมยกันแล้วเจ้าสุนัขเห็นนีเนื้เย็นตอบว่าตกลงตกลงโอ้แบบมี้ดีแน่ตั้งแต่บัดนั้นไปนดินมาตว์ตั้งสองก็ถ้อยทีถ้าอยาัยเส้นกันและกันเจ้าสุนัขก,ก็ไปขโมยหญ้ามาให้ใหแพะเจ้าแพะก็ไปขโมยเนื้อมาจากสุนัขมันก็เกิดปคกกีความรักกันปีความรักกันความสามัคคีกันนะลูกหลานที่รัก มันจะเกิดขึ้นมาได้จากสังฆะวัตถุตั้งสี่ระการตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าคนเราถ้าจะรักกันจริงๆมันต้องอาศัยเหตุสี่ประการหนึ่งทานการให้หมายความว่าถ้าเพื่อนมีความขัดข้องในทรัพย์สินเนื้นอหาหารการกินของใช้ของสอยถ้าเรามีอยู่เราก็แบ่งปันให้กับเพื่อนอันนี้เป็นปัจจัยของความรัก แรื่การี่สองวาจาเป็นของสาคัญวาจาที่พูดเนี่ยคนที่ตายเพราะปากมีเยอะท่างกล่าวว่าปิยวาจาวาจาเป็นที่รักเสี่งใดที่เป็นวาจาอ่อนหวานสร้างความชื่นใจให้เกิดขึ้นแก่มิตรหายก็ดีแล้ววาจาที่เป็นประโยชน์ไม่มีโทษก็ดีวาจาประเภทนี้ถ้าเรากล่าวไปย่อมเป็นที่รักข้ามดาประชาชนทั้งหลาย ที่ได้สดับแล้วก็ประการที่สามทำตนให้เป็นประโยชน์แก่คนอื่นเหมือนก็บแพ้กับสุนัขนี่เขาพูดกันก็เพราะเขาต่างคนต่างทำตนให้เป็นประโยชน์เส่งกันและกันสุนัขไม่กินหญ้าไปโรงหญ้าคนเลี้ยงช้างไม่สงสัยคาบหญ้าไม่เพื่อนแพะไม่กินเนื้อไปโรงครัว คนเลี้ยงอคนในโรงครัวไม่สงสยัยคาบเนื้อไม่เพ่อนนี่ครับเปที่รักแต่การเป็นที่รักอย่างนี้เขาบรรดาลูกหลานหลายจะไปทำเนี่ยแบบขโมยมาสู่กันนั้นไม่ดีแต่ว่าดีตอนนี้เขาว่าต่างคนต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน,น,นในรายการ 4, ที่สี่ท่านกล่าวว่าจงทําตนให้เสมอกันคือเราไม่ถือตัวไม่ดังกีดเขา เขาจะรวยเขาจะจนเราจะรวยเราจะจนจะมีศักดิ์ศรีมีความดีเพียงใดก็ตามทีที่ว่าคนทุกคนนี้เป็นมิตรดีสำหรับเราธรรมดานูกหลานีทรักษ์บรรดาาติโยมผู้ดำเนิษัททุกท่านเปื้อนอันว่าวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนะมงคลสมบูรณ์ลผล ยังมีในลูกหลานทุกคนและบรรดาในพระตุสาสนนพระตาสนิกชนทุกท่านสวัสดี